เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกฮึบ ว้าว โอเคได้เคมาก่อนปุ๊บ ลงมาปุ๊บแม่เอ๋ยหน้าเขียวมาได้ไวเข้าแล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบไป10กับหน้าม่วง78 บาทลงมาต่อได้10กับ K กับ Q มา10 บาทลงมาอีกได้ J ไปนะ22 บาท 50ฮึบแล้วหน้าฟ้ามาดอกนี้เย็ดเค 1,200โอ้โหแล้ว10กับหน้าเขียวมาต่อ91 บาทลงมาต่อโอ้โหหน้าแม่เอ๋ยคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปนะจ๊ะ ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่เกมสาวถ้ำอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มากันที่ทุน87 บาทนะฮะก็จะไปจบที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมยาวๆกันไปนะ ก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะฮะแล้วตอนนี้ก็ยาวๆกันไปนะฮะสตาร์ทกันที่ bet 5 บาทกันไปก่อนนะฮะฮึบแม่เอ๋ยว่าวกันรัวๆนะครับผมแม่มากันหน่อยลูก <coughs> ฮึบ โอ้ยสเลดติดคอนะ <coughs> ขอไปครับผม นะฮะโอเคลงคอขึ้นมาหน่อยตอนนี้นะฮะ scatter จะมาแล้วมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมมาไหมมาไหมมาไหมฮึบโอ้ยังนะครับผมแถวสุดท้ายว่าไงฮึบ โอ้โหยังไม่เข้าแต่หน้าเขียวเข้าไปก่อนนะ6 บาทก็ยังได้ลุ้น scatter กันต่อนะฮะมาหรือเปล่าฮึบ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 ยังไม่มานะผมได้หน้าฟ้าไป15 บาทยังลุ้น scatter ได้อยู่นะฮะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยสิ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 ยังไม่มาก็ได้ A ไปอีกนะฮะแหม่6ช่องนี้มาหรือเปล่ามาไหมก็ต้องมาลุ้นกันฮึบฮึบก็มาแล้วนะผมได้ K กับหน้าเขียวไป54 บาทเลยนะโอ้โหแล้วตัวที่5ก็มาด้วยเอาเรื่องจัดนะครับผมแม่เอ๋ยได้ไป88 บาทนะฮะก่อนเข้านะครับผมแม่ได้ปั่น12 ทีลุ้นกันยาวๆครับผมฮึบดอกแรกก็ว่าวกันเลยนะฮะมา ดอกที่2ก็ว่าวไปอีกนะผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้3 ดอกติดอะไรวะ ฮึบ เอาหน่อยลูกโอ้โห4 ดอก5 ดอกไปแล้วฮึบ โอ้6 ดอกแล้วโอ้โหว่าวรัวๆ โอ้เจมาก่อนนะผมแหม่ ฮึบแล้วก็นิ่งไปนะฮะ โอ้ก็จะมาดอกที่7แล้วก็ว่าวต่อเลยนะฮะโอ้โห ว่าวกันรัวๆว่าวก็ยาวๆว่าวอะไรนักหนาฮึ เออ ฮึบ โอ้โห นี่ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าเข้าแต่ไม่จ่ายนะฮะโอ้โหได้มา50 ตังค์อย่างเศร้าวะโอ้โห ดีนะแม่ยังไหลก่อนเข้านะครับผมนะฮะยาวกันไปยาวกันไปฮึบโอเค10มาก่อนลงมาต่อว่าไงโอเคหน้าเขียวมาต่อนะได้มา9 บาทฮึบแล้วเคมาดอกนี้108 บาทมีต่อหรือเปล่าโอ้โหหยุดไปก่อนนะแม่อย่างน้อยก็ได้มาต่อทุนไปนะ ยาวกันไป117 บาท 50นะเมื่อกี้นะ ฮึบแล้ว A กับ10มาดอกนี้11 บาทลงมาต่อ ตึ๊บโอ้โหนิ่งเลย มาหน่อยลูกมาหน่อยลูกโอเค J มาก่อนนะครับผมลงมาต่อว่าไงซินิ่งไปปึ๊บ K มาโอเค ลงมาต่อหน้าเขียวมาต่อ6บาทแล้ว กำลังจะถามเลยว่า J จะลงมาแถว2ไหมไม่มานะฮะโอ้โห ปึ๊บ K ไปนะผมได้มา2บาทลงมาต่อได้10มาต่อนะมา2บาทอีกฮึบหน้าเขียวมานะ12บาทลงมาต่อฮึบโอ้โหเสียดายหน้าทองมากๆนะแม่ ไม่ยอมมานะฮะใจ K ไปก่อน1บาทมีต่อหรือเปล่าแล้ว J มาต่อ16บาทลงมาต่อไหมฮึบแล้วหน้าเขียวหน้าม่วงไปนะ41บาทลงมาต่อได้ K ไปอีกนะ24บาทมีเปล่าโอ้โหนิ่งไปได้82บาทกันไปสวยๆนะฮะยาวๆกันไปยาวๆกันไปเอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกฮึบ ว้าว โอเคได้ K มาก่อนปุ๊บ ลงมาปุ๊บแม่เอ๋ยหน้าเขียวมาได้ Y เข้าแล้วชุดใหญ่ไฟกับพี่ไป10กับหน้าม่วง78บาทลงมาต่อได้10กับ K กับ Q มา10บาทลงมาอีกได้ J ไปนะ22บาท50ฮึบแล้วหน้าฟ้ามาดอกนี้เย็ดเค 1,200โอ้โหแล้ว10กับหน้าเขียวมาต่ออีก91บาทลงมาต่อโอ้โหหน้าแม่เอ๋ย ซัดไป 1,400 ครับผมไหลๆไปดอกนี้นะฮะ สวยเลยนะก็เพิ่ม bet แม่มเลยแล้วกันไหนๆก็กำไรแล้วนะตอนนี้นะยาวไปนะตอนนี้ก็อยู่กันที่ bet 10 บาทนะครับผมเฮ้ย ไปไกลเรื่อยไปไกลเรื่อย ชุดเดียวดอกเดียวมาเอาตื่นเต้นเลยนะโอ้โหนะซัดไปเมื่อกี้ได้ K ไป12 บาทแล้ว Y เข้าหน้าเขียวก็10มา Y เข้าอีกแล้วA กับ J มานะฮะวะแล้วหน้าม่วงกับ K ไปอีก80นะดอกนี้ A มาต่ออีก30ลงมาต่อว่าไงแล้ว Y เข้าได้ K ไปอีกโอ้โห72 บาทไหลๆครับผมดอกนี้ซัดไปเท่าไหร่ฮึบ236 บาทนะฮะแม่เอ๋ยอย่างชอบเลยนะเวลามันไหลอย่างนี้ขอไหลเยอะๆไหลรัวๆได้ไหมสาวทำจ๋าจัดให้หน่อยนะ10ไปได้2 บาทลงมาต่อแม่ไม่ได้ต่อนะฮะฮึบแล้ว K มาเบาๆไป8 บาทฮึบลงมานิ่งไปนะอย่าไปต่ออย่าไปต่ออย่างต่อเนื่องโอเคนะฮะ K กับนายเขียวไปเมื่อกี้นะฮึบ โอ้โห โอ้เจอ J มานะฮะฮึบ มาหน่อยลูกมาหน่อยลูกโอเค6 บาท เอาหน่อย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  โอเคเคกันหน้าเขียว โอ้โหชุดนี้มาแล้วนะ24 บาทลงมาต่อว่าไงหน้าม่วงมาต่อ24 บาทนะฮะลงมาอีกปุ๊บหน้าเขียวมาต่อ72 บาทแล้วไวเข้าลงมา10ครับผมนะฮะได้ไป10 บาทลงมาต่อหน้าฟ้าไปดอกนี้แย่เค 1,800นะครับผมโอ้โหแล้ว Q มาต่อ24 บาทลงมาต่ออีกไหมแล้ว K มาต่ออีก126 บาท K มาต่ออีก32 บาทฮึบ เน้นๆไหลๆ 2,152 เน้นๆเลยนะครับผม โอ้โห ดูขนาดนี้ผมว่า เอ้ยไม่ดูดไหลมาขนาดนี้ผมว่าเดี๋ยวแม่งต้องดูดต่อๆแน่ๆเลยนะฮะผมบอกผมหยุดเลยดีกว่านะก่อนที่แม่งจะดูดคืนหมดนะกำไรขนาดนี้แล้วนะจาก87 บาทนะไหลมา 3,900 นะครับผมเน้นๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะฮะแล้วก็อยากเห็นเราเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าและตอนนี้ไปแล้ว แวบ